สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ฟิล์ม นะครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับยามเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากินอาหารมื้อเย็นกันนะครับเมื่อเช้า แมงกาบี้ไปตลาดก็ได้สับปะรดมานะครับ ก็มื้อเย็นมื้อนี้นะครับผมก็จะมีสับปะรดนะครับแล้วก็มีเอ่อมันม่วงนะครับวันนี้ผมนึ่งเอาไว้นะครับก็จะกินร่วมกับสับปะรดนะครับอันดับแรกเลยเราต้องปอกสับปะรดก่อนนะครับก่อนที่เราจะได้ไปกินมันม่วงเนาะทุกคนเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาปอกสับปะรดก่อนนี่ทุกคนนี่ครับสับปะรดหัวนี้ซื้อมาในราคาสี่สิบห้าบาทถ้ากินไม่หมดก็จะมัดใส่ถุงเก็บเอาไว้กินวันพรุ่งนี้นะครับโอเคตามนี้เรามาปอกก่อนอันดับแรกเราก็ต้องตัดอันนี้ออกก่อนนะครับตัดหัวมันก่อนนะครับอืมนี่ครับอันนี้เราเอาไปปลูกได้อีกนะครับอ่ะจากนั้นเราก็ปอกนะครับนี่นะครับทุกคนอันนี้เป็นสับปะรดเนื้อมันจะผมก็ไม่รู้นะแต่สีมันเขียวอ่ะเออแต่ข้างในมันก็ไม่มันก็ไม่เขียวมันก็ฉ่ำอยู่นะนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับอืมผมว่านะผมน่าจะกินไม่หมดถ้างั้นผมปอกครึ่งลูกพอเนาะทุกคนเนาะลูกมันใหญ่นะกินหมดนี่จุกนะเพราะฉะนั้นผมจะปอกประมาณครึ่งลูกนะครับอืมเออมันก็ฉ่ำอยู่นะเนี่ยนะลูกใหญ่นะครับไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรหวานหรือเปรี้ยวแต่เนื้อข้างในมันดูจากสีมันยังเหมือนยังไม่แก่นะเนาะทุกคนเนาะสีมันยังอ่อนๆอยู่มันยังไม่แก่ดีนั่นแหละเรื่องของเรื่องอะนะถึงยังนะอีกนิดนึงโอเคแต่คราวนี้เราจะแกะตามันออกก่อนนะครับคันปากเลยนะคันลิ้นเลยแหละ มันไม่เหมือนผลไม้ชนิดอื่นนะครับ ชนิดอื่นปอกเปลือกก็กินได้ไม่คัน แต่ไอเนี้ยไม่ได้เลยนะ ถ้าปอกไอตรงตามันไม่หมดอะคันนะครับ ใครเคยกินสับปะรดแล้วคันลิ้นมั่ง นั่นแหละครับ เอาตาออกไม่หมด ไอเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้ตรงตามันไม่คันลิ้นจัง นี่ครับ เราก็ค่อยๆตัดตรงตาแล้วเราดูว่าชัดแน่ใจว่ามันหมดหรือยังนะครับ หมดหรือยัง โอเค นี่นะทุกคน ดูเนื้อนะครับ นี่ เนื้อมันยังขาวๆอยู่นะ มันจะออกเหลืองแค่ประมาณตรง เนี่ย ตรงกกมันนะครับ ตรงปลายๆนี่ออกขาวเลยนะครับ ผมว่าสับปะรดมันดูยังอ่อนอยู่นะนะครับ แต่เขานี้ เราก็เข้าใจคนขายนะเขาก็อยากได้เงินนะนะครับ นะจะผ่านะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับปึ๊บพอกินหมดลูกคงไม่ไหว ลูกมันใหญ่โอเค อุ้ย มาแล้วทุกคนผ่าออกมาแล้ว นี่เลย ดูจากสีแล้วน่าจะมีรสเปรี้ยวแล้วแหละ นี่นะครับ ดูจากสีน่าจะมีรสเปรี้ยวแล้วแหละ อืมอันนี้ตามันหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะครับ มา จะหั่นเป็นชิ้นๆไว้นะครับนี่มันม่วงร้อนๆเลยนะครับ ทุกคนมันม่วงนะครับนะนี่ก็เป็นมื้อเย็น มาจัดไปนะครับ แต่ว่ามันอย่ากินบ่อยมากช่วงเย็นอ่ะ แต่วันนี้ก็อนุโลมนะอืมโอ้ยออกเปรี้ยวเลยครับ ไม่หวานหรอกเปรี้ยวเลยแหละ หวานแค่ปลายลิ้นหน่อยๆเพราะว่า เราเห็นแล้วว่าสับปะรดสีมันอ่อน มันเป็นสับปะรดอ่อนนะครับ อืมแต่ว่าความเปรี้ยวของสับปะรดก็ได้วิตามินซีเยอะนะครับนี่แค่ชิ้นเดียวนะเนี่ย โอ้กระเหว่าก็ร้องจังเลย อือหือ สงสัยคงต้องเลือก ต้องเลิกซื้อเลือก ลูกที่มันออกออกเหลืองเนาะ พอออกเขียวแล้วเรามาปอกปุ๊บเปรี้ยวปิดเลย นะ เรายังมีมันม่วง นะครับ ร้อนอยู่ มันม่วง อืม ควันขึ้นเลยนะผมเพิ่งเอาออกมานะ อืม อุ้ยร้อน เปล่าก่อน อืม โอ้ร้อนแต่อร่อย จะกินไหวไหมเนี่ยสับปะรดเนี่ย นะครับ อ้า เอาละครับพอแล้วครับ ต่อไปนี้ไอ้ลูกเขียวจะไม่ซื้อแล้วมันเปรี้ยวมากเลยนะครับเปรี้ยวมาก อือหือ ไม่รู้กินมะนาวเลยนะครับ โอ้โห แต่เราจะตัดตัดหวานด้วยมันนะครับ เพราะมันมันมีความหวานของในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ วันนี้สับปะรดหวานแค่ปลายลิ้นนะครับ ครั้งก่อนอ่ะหวานหวานฉ่ำเลยนะ เปรี้ยวปลายลิ้นแต่เนี้ยสับกันเลยนะครับ อืม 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 ยุงเริ่มมาแล้วครับ ที่บ้านผมถ้ามืดนะยุงมาเลยเนี่ย โอ้ ร้อนขออภัย ต้องคายออกร้อน อืม โอ้โห ถึงสวรรค์เลยทุกคน อือหือ เสียดายเงินเลยสี่สิบห้าบาทเราไม่น่าเลย ผมว่านะ สับปะรดแบบเนี้ย เหมาะสำหรับเอาไปไหว้เจ้าใช่ไหม ถูกไหม บางคนเขาเขาก็ไม่กินนะ สับปะรดที่ไหว้เจ้าน่ะนะครับ พอแล้วเขียวๆเก็บแล้ว มันเปรี้ยวไม่อร่อย เสียดายนะ สับปะรดหัวนี้ถ้าปล่อยมันแก่มันจะอร่อยนะครับ มันหวาน โอ้โห เปรี้ยวปิ๊ด มีตรงแกนมันอะโอเคหน่อย แต่ตรงเนื้อมันเปรี้ยวปิ๊ดเลยคน อื้อหือ โอ้ย เปรี้ยวมากเลย โอ้ย อืม โอ้โห อันนี้สุดยอดกว่าเลย เอาครับ ซื้อมันแล้วเสียดายดีนะ ปอกครึ่งลูก นะครับ เดี๋ยวครึ่งนี้เอาไว้ก่อนนะครับ อาจจะเป็นวันลืนก็ได้นะ ที่จะกิน คงไม่เสียหรอกมั้ง อือหือ ถ้าจิ้มกับพริกเกลือน่ะ ก็ยังพอทานได้หรอก แต่ผมไม่มี น้ำตาลมันเยอะพริกเกลือน่ะ อืม โอ้ โอ้โห ตื่นเลยทุกคน ตื่นจริงๆนะ มันเปรี้ยวครับ อืม โอ้ ถึงกับสั่นเลยครับ มันเปรี้ยวมากนะครับ โอเคทุกคนหวังว่า คลิปนี้แมงกะบี้คงจะได้วิตามินซีสูงนะเพราะมันเปรี้ยวมาก นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทิ้งเอาไว้สองวัน คือพรุ่งนี้ยังไม่กิน นะครับไม่ไม่รู้มันจะเสียเปล่านะ นะครับเดี๋ยวค่อยกินมันมะรืนมันจะสุกให้ไหม สับปะรดที่มันมันมีการสุกไหมหรือมันไม่สุกนะครับผมไม่รู้นะลองดู กระเหว่าร้องดังมาก อือหือ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ